สวัสดีครับ ผมศิลธรรมนำทาง วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้รถจักรยานไฟฟ้ารุ่นทีไบค์ครับ นี่คือการเปิดนะครับ เปิดกุญแจ แล้วก็ถ้าเปิดไปอีกกึกหนึ่งนะครับผม มันจะเป็นการทำให้ไฟตรงนี้ออกนะครับ ปุ่มตัวนี้จะเป็นแต่นะครับ ผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกเวลาถ้าเราเปิดกุญแจ แต่ถ้าเราล็อกตัวนี้ไว้ มันก็บิดไม่ไปครับ อันนี้คือความล็อกแบบกระทันหัน สมมติว่าถ้าเรารีบแล้วลืมปิดกุญแจเราก็สามารถกดอันนี้ฉุกเฉินได้ มันก็ไม่สามารถบิดไปได้ครับ แต่ถ้าเรากดลงตรงนี้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ส่วนปุ่มตัวนี้จะเป็นล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ ส่วนมากเราจะใช้ในที่ระยะทางไกลๆ ทางที่มันตรง ไม่คด ไม่เคี้ยว ไม่งอ ถ้าเรากดตรงนี้แช่ไว้ มันจะไปตามลำดับของมัน โดยที่เราไม่ต้องเร่ง หลังจากนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้งานแล้วเราก็ปิดกุญแจให้เรียบร้อย รถคันนี้นะครับผมสามารถลุยน้ำลุยฝนได้ แต่ไม่แนะนำให้จอดแช่นะครับ ไม่เป็นอันตรายครับผม เราสามารถลุยได้ แต่อย่าให้น้ำมันเกินระดับนี้ ระดับตรงด้านหลังของเรา เพราะว่ามันมีกล่องควบคุมอยู่ มันมีสายไฟ ถ้าน้ำลงเข้าไป จะทำให้กล่องควบคุมเสีย ทำให้รถของเราเสียหายนะครับ วันนี้ผมอาจจะมีสาระหน่อยนะครับ ถึงคุณจะไม่ชอบหน้าฝน แต่ชอบหน้าผมแทนได้ไหมครับ